สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้มาพบกับสองเกลอส่อ channel อีกแล้วครับ มื้อนี้สองเกลอส่อ channel สิพามาผัดเผ็ดปลาไหลสูตรทีเด็ดครับ กะ ไปเริ่มกันเลยครับมื้อนี้มีกุ๊กพร้อมแล้วครับกะ ไปเฮ็ดกันเลยครับ กะมาเริ่มกันเลยครับกะ ข้างหม้อแล้วกะเอา หลังจากใส่น้ำมันร้อนแล้วกะเอาพริกแกงลงครับ พริกแกงลงกะประมาณ ทัพพีหนึ่งครับทัพพีใหญ่ครับ แล้วก็ตามด้วยปลาไหลครับ ตอนนี้มีไฟลงอ่อนครับตอนคั่วนี่ เร่งไฟขึ้นครับ ก็คนครับคนคน คนให้เข้ากันครับ ก็ใส่เครื่องปรุงไปครับ อันนี้ ซอสขวดเขียวครับ นิดหน่อย ซีอิ๊วขาว นิดหน่อย น้ำตาลช้อนหนึ่งครับ ก็ต่อด้วยผงนัว คือผงชูรสครับ ครึ่งช้อนครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เอาเหล้าขาว ผ่อนไฟนิดหน่อยครับ แล้วก็เอา พริกไทยใบบักกูด แล้วก็ลูกโดดครับคือบักพริกขาวครับลง
น้ำนี่เลย
กะหยอดน้ำนิดหน่อยครับ เพราะมันบ่แห้งครับ ก็คนครับคนให้มันสุกครับ แล้วก็ใส่ตามไปด้วย นี่หยังกุกว่าหั่น
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมครับ ซอสหอยนางรม เครื่องปรุงก็ครบแล้วครับ ก็เหลือแต่กะเพราครับแต่ว่ารอให้มันสุกก่อนครับ สิแห้งแล้วครับกุ๊กเพิ่นว่าหยอดน้ำนิดหน่อยครับเพราะว่าต้องให้มันสุกเพราะว่าปลาไหลเนี่ย ตัวใหญ่เติบครับ ปลาไหลเนี่ยคือปลาไหลตัวหนึ่งครับ กับประมาณ สามสี่ ขีดครับ กับประมาณจานหนึ่งพอดีครับเป็นอาหารจานเดียวครับ กุ๊กเพิ่นก็เร่งไฟใส่เลยครับบัดทีนี้ครับ กะเพราลงไปครับ
จบข่าว
กุ๊กเพิ่นว่า จบแล้วครับแค่นี้แหละครับเฮ็ดง่ายๆครับ รสชาติเพิ่นบ่ให้ซิมเลยครับเพิ่นเสียในฝีมือเลยครับห้ามซิม ถ้าซิมนี่คือ ผิดกันครับ ถือว่าดูถูกฝีมือเพิ่นครับ ปิดแก๊สครับ กะสิได้ตักไปกินกันครับบัดที่นี้ครับเดี๋ยว สิมีนักซิมมาครับ รอแป๊บหนึ่งสิมีนักซิมมาซิมครับ
เออมีลูกโดดพร้อมตัวนี้
มีลูกโดดพร้อม
สูตรกุ๊กไทยอันบ่น
สูตรสูตรกุ๊กไทย นี่ครับ นักซิมของพวกเฮาก็มาแล้ว ถ้าเพิ่นว่าแซ่บนี่คือแซ่บครับ เป็นจังได
อืมครับ
บ่ให้ซิมเด้นี่ ผัดใส่เที่ยเดียวบ่ได้เติมหยังเลยเพิ่นถ้าถ้าซิมกุสูตรเพิ่นนี่คือว่าเพิ่นเครียดเลย
ทีเดียวเล่นบ่
เที่ยเดียวเลยบ่บ่มีเติมเด้จังเฮาเฮ็ดนี่เติม
อืม
ต้องใส่หน่อยไว้ก่อนถ้าสูตรเพิ่นนี่เพิ่นห้ามเติม
อืม
คือเสียมันในฝีมือปานนั้นมันเถาะนี่ครับฝีมือกุ๊กนี่ทักทายในกุ๊ก
เออแซ่บแซ่บ
ถ้าไผอยากก็เอิ้นเพิ่นได้ครับนี่ครับนี่
กันเรียกผัดว่าอะไรบ่
เบิ่งจากคุณอ้ามตามนี่คือว่าแซ่บบ่แซ่บเบิ่งจาก หน้ากุ๊กได้ครับ
กูกูคนนี้เอิ้นเอิ้นได้ตลอดเวลา
เอิ้นได้ตลอด
อ่ะ
ใจเพิ่นไปเฮ็ดให้
อืม
ตอนนั้นเลยถ้าเพิ่นบ่ติดเด้แต่ว่าถ้าเพิ่นปิดหม่องใหม่แล้วเพิ่นก็ต้อง
อืม
เลี่ยนนะถ้าเพิ่นว่างเพิ่นไปได้ทุกเวลา
อืม
นี่ครับหน้าตา
แซ่บแซ่บแซ่บ
บาดที่นี่ผมสิลองซิมเมืองเด้อครับบาดนี่ ก็ถึงเวลา คิวผมแล้วครับ
ลองเบิ่งรสชาติไว้มันผ่านเลยล่ะ แซ่บบ่
สุดยอดอีหลี
อืม
ทำพ่อเพิ่นว่าให้ซิมหน่อยไหม
อืม
ถ้าว่าถือลูกโดดเด้อบาดนี่
พอดีเลยคันผู้ใดมัก้
โอ
แกแถมลูกโดดไว้ให้ผู้บ่มักครับผม
แกแถม มีทั้งลูกโดดทั้งพริกไทยครับ อืมสุดยอดอีหลี บาดนี้สิเอาของมากินเนี่ยครับบาดนี้แต่ว่า ก่อนที่กินข้าวกะสิบอกเพื่อนๆก่อนครับว่า นี่คือ สูตร ผัดเผ็ดปลาไหลของกุ๊กไทยเพิ่นครับคือสูตรที่เด็ดเลยเด้เนี่ยแบบว่าต้องซิมเลย ถ้าไผอยากเลียนแบบเฮ็ดกะเอาตามนั่นแหละครับบ่มีหยังหลายครับ สำหรับมื้อนี้ สองเกลอส่อ channel กะขอลาล่ะครับกะสิกินข้าวก่อนครับ ถ้าถือใจกะกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สองเกลอส่อ channel ด้วยครับ บ๊ายบายครับ